ทั้งสามคนเนี่ย มีแรงจูงใจอะไรทำไมถึงอยาก เรียนกีฬาฟุตบอล
มีความฝันว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อืม
ก็เลยเห็นตามเพจเฟซบุ๊กก็เลยสนใจแล้วก็เข้ามาครับ
อ๋อที่มาที่นี่เนี่ยอยู่ที่โค้ชละเนี่ยเนื่องจากว่าเห็นใน เฟซบุ๊ก เหรอ
ใช่ครับ
ทีนี้พอมาแล้วเนี่ยโอเคมาเรียนแล้วทางพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาเต็มใจให้มาแล้วความเป็นอยู่เป็นยังไง
ก็การเป็นอยู่ก็จะมีโค้ช มาคอยซ้อมให้อยู่ประจำ ตอนเช้าก็จะตื่นมาซ้อมเจ็ดโมงเช้า
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ กลับมาทานข้าวที่ โรงอาหาร ถ้าวันไหนมีเรียนก็จะต้องขึ้นเรียนสิบโมงเช้า ถึงเที่ยงแล้วก็มีช่วงบ่าย พูดถึงความรู้ที่ได้ก็ได้เต็มที่เลยครับ
ความเป็นอยู่ก็โอเคครับก็คุยกันได้ครับแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องก็โอเคกันหมด ไม่มีไม่ค่อยมีทะเลาะกันครับก็โอเคอยู่ด้วยกันได้ครับซ้อมซ้อมซ้อมด้วยกันกินข้าวกินด้วยกัน
อืม อืม ให้อธิบายถึงโค้ชวิธีเทคนิคในการเล่นสอนเป็นไง
ที่อื่นเขาแบบว่าอ่ะแบบเขาจะบ่นเลยแบบว่าคือไม่คือจะไม่สอนตรงที่แบบเราผิดพลาดเขาจะจะจะบ่นแล้วก็ให้ไม่ไม่ได้แก้ไขอ่ะไม่ต้องให้แก้ไขอะบ่นแล้วคือต้องทำแต่อันนี้คือแบบบ่นบ่นแล้วก็แบบ มาหยุดแก้ไข
โค้ชที่นี่ก็ จะไม่ได้สอนให้ใช้แค่กำลัง จะให้ใช้เทคนิคสมอง อย่างที่อื่นที่ผมเคยมาอยู่ก่อนมาที่นี่ก็
เออ
ทุกครั้งที่ผมเกิดผิดพลาดขึ้นมาก็ เขาก็ จะไม่ได้บอกอะไรผมมากมาย เขาก็ จะดุและให้ไปแก้ไขเอง แต่ที่นี่เขาก็ สมมุติเกิดผมแก้ผิดพลาดขึ้นมา ผมก็เขาก็จะเรียกไปบอกว่าผิดพลาดตรงไหน
อืม
ต้องแก้ยังไง
อืมอืม
แล้วก็จะมีเรียนทฤษฎีประกอบไปด้วยครับ อย่างที่ก่อนที่ผมเคยอยู่ เรื่องแรกก็ความสะอาด
ครับ
ค่อนข้างต่างกันมากครับ
อ๋อ
อย่างห้องน้ำจากที่ผมเคยมาอยู่ก็มันเป็นห้องน้ำโรงเรียนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
อ่า
ส่วนที่นี่ก็เขาก็จะมีแม่บ้านเข้ามาดูให้ ห้องน้ำก็เลยค่อนข้างดูดีและห้องก็ค่อนข้างสะอาดครับ
อืม แล้วเรื่องอาหารการกินเป็นไง
ถ้าที่ก่อนที่ผมเคยไปอยู่ก็จะมี เช้าแล้วก็เย็น ส่วนเที่ยงต้องซื้อกินเอง
อ๋อ
ก็เช้ากับเย็นก็จะเป็นแบบพวกข้าวแกง ส่วนที่นี่ก็อาหารที่เขาทำมาก็จะถูกหลักอนามัยถูกโภชนาการของนักกีฬาฟุตบอลที่ควรจะเป็นครับ เขาก็จะมีให้
อ๋อ
สี่มื้อประมาณนั้นครับ ทิวทัศน์ที่นี่ก็จะมีภูเขาค่อนข้างเยอะ
อืม
และที่นี่ก็จะมีร้านค้าเดินออกไปทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีก็จะออกไป ซื้อบ้างเป็นบางครั้งเป็นของใช้
อืม อืมอืมอืม
แล้วชาวบ้านที่นี่มีปัญหาอะไรกับเราไหมฮะ
แล้วที่เป็นไงมั่ง
ไม่มีครับ พ่อค้าแม่ค้าก็สนิทกันดี อย่างบริเวณที่มีภูเขาบางวันก็ เขาก็จะพาออกไปวิ่งบ้าง
เอ่อไปออกกำลังกายไปวิ่งเพื่อได้กำลังขา
ก็วิ่งขึ้นเขา
อ่า
ใช่ครับ
ที่นี่โอเคกว่าที่อื่นมากครับ
อืม
การซ้อม การกิน การอยู่อะไร
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่อยากเป็นนักบอลเป็นโค้ชเป็นอะไรก็ที่นี่มีหมดครับมีการเรียนการสอนทั้งหมดก็อยากให้
อืม
เชิญชวนมาที่นี่ครับ ใครที่รักฟุตบอลจริงๆก็มาที่นี่ได้ครับ มีอะไรกับฟุตบอลตั้งเยอะตั้งแยะครับ
อยากเข้ามาซ้อมฟุตบอล มีความฝันเป็นนักบอลอาชีพ ก็อยากเชิญชวนให้ลอง เปิดใจเข้ามาดู
อืม
ลองเข้ามาเรียน มาอยู่ด้วยกัน
สนใจนะครับก็เข้าดูข้อมูลเว็บไซต์ของสมาคมจะมีการเปิดหลักสูตรอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทั้งศูนย์สุพรรณบุรี ศูนย์ลาดกระบังนะครับศูนย์นครปฐมนะครับของเราก็ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ติดตามข่าวนะครับกำหนดการการเปิดฝึกอบรมนะครับศูนย์ฝึกของเราที่เราดูแลเนี่ยมีความโอ่โถงสะอาดเรียบร้อยนะครับก็มีบรรยากาศในการฝึกอบรมที่ดีเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่ ใฝ่ฝันอยากให้ลูก เจริญก้าวหน้าในในวงการฟุตบอลนะครับ ก็ขอเชิญเข้ามารับสมัครเข้ารับการฝึกอบรม ไลเซนส์ต่างๆที่ทางสมาคมของเราจัดขึ้นครับขอบคุณครับ